ท่านนะครับหนึ่งสองสาม กล้องหนึ่งนะครับ อีกทีนะครับหนึ่งสองสามครับมองกล้องนะหนึ่งสอง
บ้าบอคอแตก อีนี่เลว
ค่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีเนาะที่เราจะได้บวงสรวงภาพยนตร์ของพวกเราค่ะไสหัวไปนายส่วนเกิน
อะไร
จบแล้ว
แม่ทำไม
ดีค่ะเพื่อความเฮงค่ะ เราต้องเก็บไปกินต่อเมื่อกี้รีบกินกินไม่หมดเพราะต้องมาสัมภาษณ์เอาเดี๋ยวกินปุ๊บละครเอ้ยหนังเฮงเลย
เรื่องนี้ยังไงคะแค่ชื่อเรื่องก็ไสหัวไปใส่ไปไหนคะนี้
ใส่ไปไกลๆแต่กลับมาหาเราได้
อะไร
อะไรวะเนี่ย
เสี่ยวมากเจี๊ยบ
มินเป็นนางเอก
เอางงไปหมดแล้ว
อะไรอะอะไรถามว่าอะไรอะ
เขาถามว่าเรื่องราวเป็นยังไง
เรื่องราว
ในเรื่องนี้
ก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะต้องติดตามชมในโรงภาพยนตร์
อันนี้
พี่อนันดาพี่อนันดา
เรื่องราวมันเป็นยังไง
นี่ยืนอยู่ตรงนี้เพราะส่วนเกินไงส่วนเกิน
เป็นภาพยนตร์ยังไงเป็นภาพยนตร์
อ๋อเมื่อกี้นี้ทาง PR เขามา brief ว่าแบบห้ามบอกอะไร
ใช่ PR ไม่ให้พูดอะไรเลย
เอาเป็นว่าเป็นหมอบอกได้แค่นี้เป็นหมอ
เป็นหมอส่วนมีนเป็นคนไข้ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเป็นคน
เราเป็นคนค่ะ
สรุปได้ความอะไรบ้างไหม เดี๋ยวสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะละครเรื่องนี้
ไม่ใช่
หนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะรับรองนะคะว่าสนุกมากครบทุกรส รสอะไรมั่งเปรี้ยวหวานมันเค็ม
มีครบหมด
มีครบทุกรสมากนะคะแล้วก็เป็นละครที่
เป็นภาพยนตร์
ไม่พี่เจี๊ยบ
เป็นภาพยนตร์ แล้วก็นางเอกเนี่ย มีโรคบอกแค่นี้เพราะพี่อนันดาเป็นหมอ
ใช่
เป็นภาพยนตร์ที่รับรองว่าทุกคนดูแล้วจะมีทั้งเขาเรียกว่า
น้ำตา มีทั้งรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างค่ะ
พี่ธนิดูจะมีน้ำลาย
ใช่จะเป็นอะไรหลับเหรอบ้าบอ
อย่างตอนนี้
ค่ะ
เรื่องนี้เราเป็นอะไรยังไงแล้วบท
ในเรื่องนี้เป็นผู้หญิงค่ะแล้วบทเป็นผู้หญิงที่มีความกากันแต่ว่าในเรื่องเนี่ยจะกากันแบบไหนแล้วก็สุดท้ายแล้วเราจะ นางเอกเขาจะมาเปลี่ยนให้เราเป็นคนแบบไหนเดี๋ยวต้องรอดูกัน
จะเปลี่ยนด้วยวิธีไหน
จะเปลี่ยนด้วยวิธีไหนจะเปลี่ยนจากให้เราเป็นผู้หญิงและเราให้เราเป็นใคร อะไรวะเนี่ยงง
ไม่ก็อย่าบังนะ
ใช่ค่ะก็คือเดี๋ยวมิน
หมอไม่ได้เปลี่ยนอะไรได้
เดี๋ยวมินจะมาเปลี่ยนให้เราเป็นเธอ
เปลี่ยนจากทอมให้เป็นเธอ
แล้วพี่อนันดาก็จะมาเปลี่ยนจากทอมให้เป็นเธอ
งงไปหมดสัมภาษณ์ได้อะไรบ้างวะเนี่ย ไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นมีสาระหนูมีสาระหน่อย
คนนี้ก็พลิกบทบาท
ใช่ผมก็เล่นเป็น
อันนี้โดนเปลี่ยนจาก
เล่นเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
อันนี้เปลี่ยนจริงอันนี้เปลี่ยนจริง
เอาของ character นิดนึง character นิดนึง
อะไรจ๊ะ
เป็นตัวเองเปล่า
เชียร์อะไรกันวะเนี่ย
อย่าเชียร์แม่เดี๋ยวขนมเปี๊ยะหล่น
ก็เล่นเป็นตัวละครเป็นเกสาวน่ารัก
ไม่ไหวแล้ว
บทบาทครั้งแรกครับ สนุกดี
ไปฝั่งนู้นก็ได้
เล่นกับทุกคนทุกคนก็เก่งกันหมดเลย
ครับ
เป็นแก๊งเพื่อนของพี่มินครับผม
ค่ะ
ใช่
ใช่
เป็นแก๊งเพื่อนกันหมดเลย
ไม่คือในเรื่องเนี่ยทุกคนเนี่ยเล่นเป็นเพื่อนมินหมดยกเว้นพี่อนันดาค่ะใช่พี่อนันดาไม่อยากเป็นเพื่อน
อยากเป็นอะไรอ่ะไม่อยากเป็นเพื่อน
ต้องไปติดตามชม
จะเชียร์กันเองทำไมเนี่ย
แล้วก็ไม่โกะ
ตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อน
อ่ะ
เป็นมาตังค่ะ
ชื่อมาตัง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วโอเค
เดี๋ยวบอกหมด
เดี๋ยวกำลังจะบอกแล้วว่าเป็นอะไร
มาตังเป็นเด็กที่น่ารักคนหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับมิน
ใช่
อาจจะเป็นลูกมินกับพี่อนันดา
ใช่ใช่ใช่
ต้องรอดู
เด็กที่ผ่านมาหรือเปล่า
เชื่อไหมตอนนี้น้องงงที่บอก
น้องบอกอยู่เรื่องเดียวกันไหม
เราเมโกะเมโกะครับ
เมโกะในเรื่องรับบทเป็นเอมมี่ค่ะ เอมมี่ก็จะเป็นเพื่อนที่โตมากับพี่มินตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
แล้วก็ตัวเอมมี่เองก็มีจุดไคลแม็กซ์เหมือนกัน ก็ต้องไปรอดูในโรงภาพยนตร์นะคะ
อันนี้ได้สาระสุดแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่แล้วพี่นันดาเล่นเป็นอะไรคะ
เป็นหมอ
เป็นหมอครับ
จบ
ส่วนเกินฮะส่วนเกิน
พูดได้แค่นี้เพราะว่าที่จริงเอาจริงๆแล้วชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วว่าแบบเอ๊ะเอาจริงๆตอนแรกที่นักแสดงฟังกันเองว่าชื่อเรื่องไสหัวไปนายส่วนเกินเรายังนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครจะเป็นส่วนเกินก็ต้องไปดูในหนัง
เพราะฉะนั้นเลยอยากให้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับความรักด้วย แล้วคือเรียกว่าเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับความรักเลยแหละนะคะแล้วก็ได้น้ำตาได้รอยยิ้มได้เสียงหัวเราะแน่นอนรับรองว่าสนุกค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็
วันไหนนะ
เด็กกุมภา
อ่ะนางเอกนางเอก
ค่ะก็ฝากติดตามภาพยนตร์ของพวกเราด้วยนะคะ 11 กุมภาปีหน้าเจอกันเนาะพร้อมกันกับพวกเราทุกโรงภาพยนตร์ประเทศไทยค่ะ
ค่ะ
เก่งมากลูกมาตังเก่ง
มากลูก
มาก